สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาชม ไม้น้ำในธรรมชาติเนาะก็ใน EP นี้ก็อาจจะมาช้านิดนึงนะครับก็พอดี แถวๆที่ผมเนี่ยในปีนี้เนี่ยต้นหลายๆต้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะออกช้าขนาดต้นกระดุมณวันที่ตอนนี้ก็วันที่27สิงหานะครับต้นกระดุมก็ยัง ไม่ออกเลยนะครับน่าจะกลางๆเดือนกันยาถึงจะออกนะในปีนี้ ในวันนี้นะผมก็จะพามาดูต้นหนึ่งนะครับ คือมันเป็นต้นที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นผ่านหูผ่านตามาแล้วเนาะก็ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆกับต้นซาจินะครับตอนใบน้ำนะ มีหลายเคสนะครับที่โดนต้นนี้หลอกไปว่าเป็นต้นซาจินะก็ต้นนี้จะเป็นต้นขาเขียดนะถ้าจำไม่ผิดนะครับต้นชื่อไทยที่เรียกกันนะขาเขียด แต่ว่าชื่อวิทย์เนี่ยมันยังค่อนข้างที่จะสับสนนะว่าจะเป็นตัวไหนกันแน่นะ แต่ว่าไม่น่าจะใช่ตระกูลซาจินะแต่ว่าใบมันเนี่ยเหมือนใบน้ำอะไรพวกนี้มันเหมือนซาจินะในช่วงแรกๆนะครับก็อาจจะมีคนเอามาหลอกขายได้นะคือต้นนี้นะครับที่ผมให้ดูตรงนี้นะ นี่นะครับส่วนที่ผมจะมาหาในวันนี้ก็จริงๆผมมาเดินหาต้นนี้นะ มันเป็นต้น คล้ายๆโรทาร่านะครับแต่ว่าไม่ใช่พันธุ์โรทาร่านะ มันผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นพันธุ์อะไรนะครับแต่ว่าใบน้ำมันเลี้ยงได้นะมันค่อนข้างที่จะสวยพอสมควรเวลา เอามาเลี้ยงเป็นพุ่มๆนะเดี๋ยวถ้ามันเป็นพุ่มสวยๆเดี๋ยวผมจะถ่ายแยกเป็น EP ต่อไปก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวมาดูแถวๆข้างล่างกันบ้างนะครับก็แถวตรงนี้นะ ก็จะมีพวกไอ้ขาเขียดเนี่ยตรงนี้เยอะนะครับ สามารถเลี้ยงในน้ำได้นะส่วนใหญ่ก็จะเอาไปเลี้ยงในตู้พวก ปลากัดอะไรพวกเนี้ยปลากัดปลาหางนกยูงอะไรพวกนี้ในบ่อตามบ่อนะสามารถเอาตัวนี้ไปเลี้ยงได้นะ สามารถ เลี้ยงทั้งจุ่มน้ำหรือว่า ใบลอยน้ำได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ต้นที่ผมจะมาหาคือตัวนี้ นี่เห็นไหมมันค่อนข้างที่จะขึ้นน้อยอยู่นะคล้ายๆเหมือนตัวที่ผมครั้งที่แล้วที่ผมบอกว่าจะมาหานั่นแหละไอ้คล้ายๆตัวโรทาร่านะ ในปีนี้มันก็ยังไม่ออกนะตัวที่เป็นโรทาร่าที่ EP ก่อนหน้าที่ผมเอาลงให้ดูนะ นี่ ก็จะมีต้นแถวนี้ก็จะมีต้นพวกไอ้คล้ายๆซาจิไอ้ขาเขียดเนี่ยนะเยอะนะครับนี่ พอมันขึ้นไปบกมันก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยใบน้ำเห็นไหมใบน้ำต้นอ่อนเนี่ยมันจะเหมือนซาจิเลยนะครับบางทีโดนหลอกขายก็มีนะครับต้องระวังด้วยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมนี่เวลาขึ้นมาก็จะเป็นเร็วแบบนี้ ก็สมชื่อเขานะชื่อขาเขียดนะครับมันก็จะเป็นป้อง เล็กๆคล้าย ขากระโดดของเขียดของกบอะไรพวกนี้นะ แถวนี้ก็ไม่มีกระดุมเลยนะผมเดินหาละนะครับ จริงๆผมก็จะเดินมาเดินหาพวกกระดุมเนี่ยแหละกระดุมแหล่งใหม่นะแต่ว่ามันไม่มีเลยแถวนี้นะ หาแทบจะทั้งหมดแล้วมันมีแถวๆแค่ต้นน้ำนะ ทางด้านที่เป็นสายเดียวกันตรงนี้นะ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น น่าจะเป็นพวกรัดวิเจียนะดูจากดอกของเขานะก็นี้ชาวบ้านเขาถอนทิ้งนะมันเป็นวัชพืชนะครับในนาข้าวนะดูจากดอกน่าจะเป็นรัดวิเจียนะครับ นี่ผมไม่แน่ใจรัดวิเจียทุกตัวไม่สามารถมันไม่ได้ทุกตัวที่จะสามารถเลี้ยงในน้ำได้นะ ก็ต้องดูเป็นชนิดชนิดไปนะคือเขาแยกจำแนกแค่เป็นดอกว่าเป็นชนิดรัดวิเจียอะไรเฉยๆนะครับ อย่างเช่น โลทาร่าหรืออะไร อะไรนะต้นรากดำไอ โบบิทิสอะไรพวกนี้บางตัวก็ไม่สามารถเลี้ยงในน้ำได้นะครับ ก็มันเป็นแค่เขาจำแยกไว้เฉยๆว่าเป็นชนิดนี้นะนี่เห็นไหมต้นนี้มันก็จะออกกระปิดกระปอยแบบเนี้ยนี่ผมจะมาเอาต้นนี้เดี๋ยวเอาไว้จะมาถ่ายให้ดูทีหลังว่าต้นนี้เป็นคือต้นอะไรนะถ้าผมหาข้อมูลได้แล้วนะครับ ก็นี่เห็นไหมมันเหมือนซาจิเลยนะครับเวลาต้นอ่อนนะครับ อาจจะโดนหลอกขายได้นะครับ นี่ ก็มันเคยมีเคสมาแล้วนะที่โดนหลอกขายเอาต้นนี้ไปขายนะ นี่ ตัวนี้ไม่มีกระดุม นี่บริเวณนี้แทบไม่มีเลย นะครับ นี่ตรงนู้นเป็นแม่น้ำนะครับ เนี่ยผมเดินบ่อยแล้วตรงนี้ผมมาตกกระสูบบ่อยนะครับก็มาเดินหาอยู่เรื่อยๆก็มาเจอตรงนี้นะ นี่ เวลาจะเจอต้นใหม่ๆเนี่ยค่อนข้างใช้เวลานะครับมันไม่ได้จะเจอแบบง่ายๆมาปั๊บเจอเลยนะครับ แต่ละปีเนี่ยอาจจะมีต้นอื่นขึ้นมาบ้างนะ เดี๋ยวเอาไว้อีกสักพักนะอีกสักประมาณเวลารอกระดุมขึ้นมันจะมีอีกต้นหนึ่งนะครับที่คล้ายๆไฮโกใบหม่นนะครับแต่ว่ามันโตช้ามากที่ผมเรียกว่าตัว เป็นคะน้าน้ำนะ มันจะเหมือนต้นคะน้าเลยครับแต่แค่นะเดี๋ยวผมจะค่อยๆพาไปดูทีหลังก็แล้วกันนะเวลา ถึงเวลาตอนนั้นนะก็น่าจะช่วงประมาณ ปลายเดือนกันยานะน่าจะมีขึ้นมาละ ครับ ส่วน EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็จะมีให้ดูแค่ตัวเนี่ยนะที่มันคล้ายๆซาจิเนี่ยไอ้ต้นขาเขียดเนี่ย นะครับชื่อวิทย์เดี๋ยวผมก็จะขึ้นตามวิดีโอให้เลยผมก็ไม่แน่ใจว่าจำไม่ได้นะ มันมีสองชื่อนะ ไม่แน่ใจแต่ว่า น่าจะไม่ใช่ตระกูลซาจินะ ผมลอง search แล้วนะ มันคือตัวเนี้ยนะที่มัน มีรูปแบบชัดเจนนะถ้าแบบ search เป็นชื่ออีกชื่อตัวนี้คือ มันจะเป็น ใบอีกรูปแบบหนึ่งอะนะมันไม่เหมือนในที่ผมมาเจอตรงนี้นะแต่ว่าชื่อตรงชื่อขาเขียดเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเป๊ะๆกว่านะครับใบเหมือนกันเด๊ะๆเลย ดอกสีม่วงเหมือนกันด้วยนะครับ นี่ ตัวนี้เอาไปเลี้ยงพวกปลากัดอะไรพวกนี้ง่ายนะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ